ลูกรัก พ่ออยากจะบอกลูกอย่างนี้ว่า เมื่อถึงวันหนึ่งที่ลูกผ่านโลกมามากพอ ลูกจะเข้าใจว่า ไอตอนที่ลูกทำดีอ่ะน้อยคนที่เขาจะสนใจ แต่เมื่อไหร่ที่ลูกทำพลาด ยืนหายใจเฉยๆ ก็ยังผิดเลย ลูกจะเข้าใจว่า ฟ้ามันมีเวลามืด คนก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนได้ สามสิบ อาจเป็นน้ำใจ เจ็ดสิบ อาจเป็นเสแสร้ง ทางมันยังอีกไกล อย่าเพิ่งไปตัดสินใคร เพราะมันไม่แน่เสมอไปว่าใครจะเป็นคนกำเส้นชัยไว้ในมือ ลูกจะเข้าใจว่าตอนรุ่งเรืองใครๆก็อยากเป็นเพื่อนเรา แต่ตอนตกต่ำลูกอาจจะต้องหาเพื่อนใหม่ ลูกจะเข้าใจว่าเพื่อนบางคนเมื่อก่อนคุยได้ทุกเรื่อง แต่บางทีตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเราจะคุยเรื่องอะไรกัน ลูกจะเข้าใจว่าเพื่อนดีๆบางคนอาจจะหายไปจากชีวิตลูก โดยที่ลูกก็ไม่มีทางจะเข้าใจได้เลยว่ามันเป็นเพราะอะไร ลูกอาจจะเข้าใจไปอีกว่าคนบางคนพอได้รู้จักแล้ว เราก็ไม่ได้อยากจะรู้จักเขามากไปกว่านี้อีกแล้ว ลูกจะเข้าใจว่าเวลาเจอเรื่องแย่ๆให้บอกกับตัวเองอย่างนี้ว่า ช่างเถอะไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ลูกจะเข้าใจว่าเวลาชีวิตเราเจอกับความทุกข์ ให้ลองหาช็อกโกแลตมากินสักชิ้น แล้วบอกกับตัวเองว่าในความขมมันก็ยังมีความหวานซ่อนอยู่ ลูกจะเข้าใจว่าเวลาเราฟังเพลงที่เพลงมันเพราะไม่ใช่เป็นเพราะเนื้อเพลง แต่มันเป็นเพราะเหมือนช่วงเวลาในชีวิตที่เรากำลังเจออยู่ ลูกจะเข้าใจว่า คนที่เคยสนิทกับเรามากแค่ไหน แต่แค่เข้าใจผิดกันเพียงเล็กน้อย ก็อาจจะกลายเป็นคนแปลกหน้าไปในทันที ลูกจะเข้าใจว่าหากลูกไม่เคยเจอเรื่องราวนั้นๆมาด้วยตัวเอง ก็ไม่ควรไปตัดสินคนอื่นด้วยอคติ เพราะถ้าหากเป็นลูกแล้ว มันอาจจะแย่กว่าที่เขาเจอก็ได้ ลูกจะเข้าใจว่าสังคมทุกวันนี้ คนสนใจเรื่องของลูกมีมาก แต่คนที่ใส่ใจลูกนั้นมีน้อยนิดเดียว ลูกจะเข้าใจว่าคนที่จะคอยซ้ำเติมลูกนั้น ก็อยู่รอบตัวมีมากเหลือเกิน แต่คนที่จะคอยดึงลูกขึ้นมานั้น มีน้อยแทบจะนับคนได้ ลูกยังเข้าใจไปอีกว่า คนที่จะคอยหัวเราะเป็นเพื่อนลูกนั้นมีเยอะเหลือเกิน แต่คนที่จะปลอบใจและอยู่เคียงข้างเรานั้นมีน้อยจริงๆ ต่อไปลูกยังจะเข้าใจไปอีกว่า เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งลูกจะรู้จักรักและถนอมคนส่วนน้อยนั้นไว้ในชีวิตให้ดี แล้วในวันหนึ่งลูกจะรู้และเข้าใจว่าคุณค่าของคนมันไม่ได้วัดกันที่รถคันใหญ่ หรือกระเป๋าแบรนด์เนม แต่มันไปวัดกันที่ความรับผิดชอบและสามัญสำนึก ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ตำแหน่งใหญ่โต แต่วัดกันที่ศักยภาพและความสามารถในการดูแลครอบครัวให้มีความสุข แล้ววันหนึ่งเมื่อลูกเติบโตขึ้น ลูกจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วยตัวลูกเอง